ว่าสิได้จูบน้ำพี่น้อง สงสัยสิบ่ได้จูบแล้วบาดนี้โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ย ตกมาอย่างแห้งเลย ปาดโต บ่ได้จูบน้ำเลยเด้อ ขอจักสมงหนึ่งได้บ่แม่นว่าเว้าโว้แห้งเลย นาสิน้ำเต็มไห้เต็มคันแล้วบาดนี่ อุ้ย แห้งขนาดพี่น้อง ไถนาก็บ่แล้วซ้ำปบผล แต่ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยน้ำสิได้เต็มไห้เต็มคันเนาะ สิได้ดำนาแบบบ่ต้องจูบ คนงานก็อาจสิบ่มีก็บ่ฮู้เพราะว่า ฝนตกแห้งไผก็สิดำแต่ว่าโอ้ดีใจบังในผู้ เรือลงไปไทยไหหน้าจนบ่เห็นต้นไม้ โต เฮ็ดปัวก็ออกเพิ่นว่า หน้าก็อยากดำ เฮ็ดก็อยากหา คักแล้วพี่น้องคักแล้ว ตกงามมาเรียรอ เทวดาเพิ่นเห็นแล้วบอกแล้วพี่น้อง เคยลาว่า โลกกาถาพ้นโลกวังเศร้านี่ ตอนแรกมาให้อลี สบายดีพี่น้องสวัสดี FC ที่ฮักแพงทุกผู้ทุกคนพ่อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ขอแต่จะพึ่งหยุดเด้อสมงหนึ่งแน่นพอ คันตกหอดสมงนะพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันก็ตกได้ นาทีปลาย ซ้ำกับเวลาที่เขยหล่าถ่ายเลยเนาะ ได้นาทีปลาย ว้าโตแห้งขนาดเลย แห้งแห้งตอนนี้เขยหล่าก็อยู่เถียงป้าดำ เอารถไถมาเขาอันไว้ก็จนมาอยากชัน มาบัดเดียวเลยจ้ามาเลย เย่อุ้ย แห้งขนาดเลย โอ้ แห้งเป็นแห้งพี่น้อง มาพักอยู่เถียงป้าดำเนาะ อย่าพึ่งยาได้เฮ้ยน้ำยังบ่ทันไหลลงให้หน้าซ้ำ แน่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  คือสีเศร้าอีกเลย เปียกเลยพี่น้องเอ้ย ยังไถหน้ายังไม่ได้อยากคืนซ้ำ ฝนตกลงมาก่อน ได้หน้าซีให้เนาะพอดี6 โมงแล้วตอนนี้ อุ้ยโอ้ แห้งเป็นแห้ง ป้าดำน้ำสิเข้าท่วมมา เถียงป้าดำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แฮงอีหลีหลอ แต่อย่าเพิ่งหย่าเด้อแฮงส่ำนี้ก็ได้ต้องแฮงกว่านี้อีกเนาะ เพราะว่าน้ำใน นาเฮาเลี้ยวไปก็กำลังเริ่มมี
โอ้ น้ำมันก็ลง
ยังป้า
น้ำมันก็ลง
โอ้ยลมมันแฮงก็เย็นดี
โอ้โหลงมาเลย
มันยังเย็นดี โอ้ยน้ำสิเข้าเลยป้า แน่ น้ำสิเข้าเลยฝนแฮงเกิน อยู่ไสจกบัดนี้
เฮ้ย
น้ำเข้าเถียงป้าดำเลย โอ้แป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วเนาะ เนี่ย น้ำเข้าเถียงป้าดำ โอ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว มันก็ตกมาได้ 4 นาที ยังบ่ทันมีเด้ออยู่ไฮ่นาเด้อตกอีกเด้อ ตกแฮงๆโลดเด้อ ตกมาแฮงๆโลดพี่น้อง คนเอ้ย แฮงๆแฮงๆ โอ้ น้ำสิเต็มไฮ่เต็มคันกับบาดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้น้ำ ก็สิกำลัง อย่าเพิ่งหย่าได้ คนเอ้ย อย่าเพิ่งหย่าอย่าเพิ่งหย่า เพราะว่าอยากหย่าเลย สิแฮงแต่บ่เหิงมันก็บ่ได้น้ำดำแล้ว มันก็ได้ 5 นาทีพี่น้องมาอีกแล้วมาเป็นช่วงๆ โอ้ เป็ดคักขนาดเลยพู้น เล่นน้ำเต็มที่ แฮงคักอีหลี แฮงสุดๆเลยพี่น้องแต่ว่าจักสิเหิงบ่เหิง มันก็ได้ 5 นาทีเนาะ หลกกล้าถ้าฝนได้ประโยชน์พี่น้องเอ้ย คันน้ำเต็มไฮ่เต็มคันได้ คันน้ำแห้งกับคันบ่เหิงกับ ตื่มกันนั่นแหละแต่ช่วงเบิ่งสิเหิงอยู่พุ้น ขาวจนพูนเต็มเลย น่าสิเหิงอยู่ น่าสิเหิงอยู่พี่น้องน่าสิเหิงอยู่เนาะ โอ้อยากให้มันลงไฮ่นาเฮาหมดคู่ไฮ่คู่อันเด้เนาะ มันได้สิบ่อึดน้ำดำเลย เขาไปใส่หมดป้า เขาไปใส่หมด
เอาไป
อยู่ในเถียงนี่บ่
ก็
สงสัยอยู่เนาะน้องมาเนาะ เอออ้ายมา คันตกแล้วก็ระบาย เข้าเถียงเลย เดี๋ยวหาคันจ้องเพิ่นก่อนพี่น้อง ออกไปถ่ายทางนอกให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางในเนาะ โอ้ คันฮ่มเพิ่นก็บ่มีเด้อป้าดำก็ได้ อ้าว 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 ยังบ่มีน้ำเด้อ ในไฮ่นาเด้อ อย่าเพิ่งยาเด้อ ตกมาอีก ตกมาอีก เอาพี่น้อง คืออยากยาเลยบาดนี้ อ้าว ตกมา 7 นาทีนี่บ่ น่ะ อิหยังป้า โอ้ย มันบ่อยากไว้ใจ <laughs> โอ้ย ตกมาอีกนึกว่า บ่อยากไว้ใจเด้อคันแนวนี้
ไว้ใจได้โลด มันว่ามื้อแลงมาใหม่
ผู้มันไปตกทางบ้านน้องเต้ สายทางเฮาแปนคักอีหลีเลย ปุ้ย แนวนี้ พี่น้องบ่น่าเชื่อเด้อ
มันมาเทื่อละสายบ่ฝนก็ได้
บ่น่าเชื่อ บ่ได้ทางบ้านน้องเต้เขาเจ้าจักจาก บ่น่าเชื่อพี่น้อง บ่น่าเชื่อ ตกมาแป๊บเดียว ดู โอ้ย ตกแฮงอีหลี แต่ว่า 7 นาที น้ำพวมไหล น้ำพวมไหลลงหนอง ลงไฮ่นาเนาะ แนวนี้ก็มี โอ้ย ปะไปเบิ่งในไฮ่นาเฮาปะ มีน้ำอยู่บ่ โอ้ น้ำพวมมีพี่น้องเอ้ย โอ้ย น่าเสียดาย นะ น้ำกำลังสิเต็มไฮ่ คันแม่นอันได้ส่ำนี้กะ คันมื้ออื่นได้ส่ำนี้กะดำได้อยู่ พอเป็นขี้ตมก็ได้ โอ้ย โอ้ หลุบเลย ตกมาแป๊บเดียว น้ำกำลังมีพอดีงาม เซาแล้ว เสียดาย เสียดายพี่น้อง มันมาแบบใด เบิ่งขาวคักอีหลีหลอ ตามไฮ่นากันนะ พอแต่บ่เต็ม มีแต่แถวฮ่องเหมือง มีแต่แถวฮ่อง เสียดาย เสียดายพี่น้องเอ้ย ตกแนวนี้กะตก มาให้อีกเด้อมื้อแลง ขอแฮงๆอีกเด้อมื้อแลง 7 นาทีที่เป็นผล 7 นาทีพี่น้องเอ้ย ที่แฮง หลังจากนั้นก็หมดเลย เงียบกริบ ไผก็บ่มีหยังเกิดขึ้น น้ำกำลังสิมี โอ้ย เสียดายอีหลี โอ้ย พอดีดำอยู่ส่ำนี่ แต่มื้ออื่นติมันสิบ่พอดี มื้อนี้ถือว่าพอดีอยู่ ก็ยังดี ยังดีที่มันตกมา ส่ำนี้ก็ไคเติบอยู่ดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี